เป็นไงบ้างลูกโอ้ยจะหาน้องเจแล้วจะจุ๊บน้องเจเปล่า โอ้ยเอ้ยมองหน้าเอ้ยไปแล้ว
เราเลยขึ้นคอเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อยากเลี้ยงบ้าง
ดูนี่นะคะ
ถ้าพี่เจอยากเลี้ยงพี่ต้องเอาขึ้นคอก่อนจับปลาให้ได้ก่อน
โอ้โห อยากให้งูมองกล้อง อ๋อเขาไม่มองเอาน้องมองกล้องหน่อยน้องไม่มองไงลูก
โอ้ ตัวเป็นไง
อ๋อนี่ไงลูกมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
น่ารักเนาะ
อ๋อ
โอ้ เป็นไงความรู้สึก
ต่อไปหมอโมจะทำการจูบงูนะคะ สามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะ
PJ Family On Tour สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ PJ Family on Tour วันนี้เราอยู่กันที่ SIAMSERPENTARIUM นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์งูลาดกระบังนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นงูนะคะ เขาก็จะมีซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนู้นแล้วก็ จะรอเวลานะคะ เป็นรอบๆไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาจะมาบรรยายให้เราฟังเป็นรอบๆนะคะ ตอนนี้เรารอเวลาค่ะอีกประมาณ10 นาที เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีงูแล้วก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไป
เดินด้านในได้เลยนะครับ
นี่แล้วนี้เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
จอการเป็นรูปงูแต่ละชนิดเลยนะครับแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ของงูในแต่ละรูปแบบนะครับ
นี่ไงงูหางกระดิ่ง
ก็จะมีในส่วนของศัตรูงูนะฮะการต่อสู้
โอ
ระหว่างงูกับสัตว์ประเภทต่างๆนะครับเราสามารถถ่ายรูปเล่นได้เลยนะครับ
้
ตกใจ
การทำตัวแล้วก็สามารถ ออกไปดูงูของจริงกัน
นี่
วันนี้เรามีหลากหลายประเภทของงูถ้าใครอยากเห็นอนาคอนดาเขียวตัวใหญ่ๆนะครับ
เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยอนาคอนด้าด้วย
เรามีของจริงให้ชมรวมไปถึง ของจริงทุกตู้นะครับเลือกชมเลือกดูได้เลยหรือมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมเก็บหยดน้ำค้างได้ออกลูกเป็นตัวนะครับได้ถึงประมาณ14ตัวนะครับตามข้อมูลที่เขาลงรายละเอียด
ใช่
ยาวตามวงกลมตามแนวตะปูนะจริงนะครับตรงนี้
ขยับด้วยขยับด้วย
มีน้องเจโหดไหม
ความแตกต่างกันครับ
อันนี้แค่ตัวเล็กๆนะครับ ข้างในมีโหดกว่านี้เยอะเลย ใกล้ๆนะคะ เจเอานิ้วแย่ไปจิ๊บโดนกัดนิ้วเลยแมว
นี่นะครับว่าตัวยาวได้ประมาณ
โอ้ยเจเลย ดิ้นดิดิ้นดิอุ้ยตะกี้มันโฉกเฉยเอาแล้ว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 
เออมันฉกเฉย โอ้ยเห็นไหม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  เห็นไหม
อุ้ยอุ้ยพีเจพีเจ
เห็นไหมเห็นไหม
มันฉกพีเจมั้ง
โอ้มันฉกน้องเจเหรอมั้ง
ตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นกลุ่มงูมีพิษที่มีเซรุ่มในการรักษานะครับเมื่อโดนงูฉกกัดก็งูจงอางจะสังเกตนะครับก็มีขานะครับแต่ในกรณีที่เราไม่สามารถแยกประเภทงูได้เราก็จะมีเซรุ่ม
โอ้
ของระบบประสาทนะฮะแล้วก็ระบบเลือด
ครับอันนี้เราไม่จับตรงนี้นะ
กับว่าร่างกายเราส่งผลต่อการหายใจนะครับก็ใช้เซรุ่มในกลุ่มนั้นได้นะครับ
ไป อันนี้จะเป็นงูจงอางนะคะ
เป็นงูชนิดไหนก็คือของจริงทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าบางตัวอาจจะนอนในช่วงนี้นะครับ
นี่น้องเจ ของจริงหรือเปล่า
คิงคอบรานะกินงูเป็นอาหารด้วยนะงูตัวนี้
นี่ อุ้ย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 
แล้วเราก็มีงูหางกระดิ่งด้วยนะครับของจริงเลยนะนำเข้ามานะครับตัวสวยงามเลยเก็บสวยงามลายสวยงามนะงูหางกระดิ่งนะครับ
โอ้น้องเจดูดิ โอ้น้องเจดู
อยากดูงูหางกระดิ่ง
ไปดูเลยครับ
นี่งูเหลือมพี่เจโอ้ดูดิดูคนดูชูหัวเลยสูงมาก
โอ้ยชูคอ
มันจะกินป่ะนะ
อันนี้งูเหลือมเลยลูก
ในบ่อน้ำจะเห็นอึครับพวกนี้จะเห็นฉี่งูในบ่อ
อ๋อ
โอ้ดูดิ
อ๋อนี่ไง ใช่ไหมสีขาวนี่คืออึเหรอคะ
ใช่ครับสีขาวคือฉี่ครับฉี่
ฉี่เหรอคะอ๋อ
ฉี่งูครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นฉี่ของงูจะเป็นก้อนสีขาวเนาะ
ประมาณหลัก10 ปีครับ
โอ้โหดูชูคอขึ้นนะคะ ว้าว โอ้ยอุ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 ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
มันลอกคราบด้วย
ใช่
มันลอกคราบด้วย ป้ามันลอกคราบด้วย
จริงเหรอโอ้จริงๆด้วย
ก็คือให้เหยื่อไปแล้วแบบเขาจะรัดในน้
อันนี้คือ งูเหลือมทองนะคะ
เอออย่างเงี้ยน่ารัก
นี่งูเหลือมทอง
ำใช่ครับสามารถสู้กับจระเข้เคแมนเป็นจระเข้เคแมนได้เลยครับ
นี่เดี๋ยวดูภาพกับน้องเจนะคะ ตัวใหญ่มาก
แล้วก็ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็เป็นงูสวยงามจาก
ไหน
ทั่วทุกมุมโลกนะครับ
โอ้น่ารักจังเลย
อันนี้เหลือมขาวครับงูเหลือมขาว
นี่นาคอนด้าเขียว
นาคอนด้าเขียวไหนดูซิ อ๋อนี่ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวใหญ่มาก
นี่ตัวเล็กอยู่
คอนด้า
เดียวแขนไปเทียบให้ม้าดูสิ
อนาคอนด้าอะไรนะลูกโอ้ยนี่น้องเจนะคะ โอ้
เจหันมาหน่อย
จะกินแขนน้องเจไหม
ตามก็จะไม่
โอ้จะกินแขนน้องเจแล้ว
ความหวาดระแวง
น้องเจหันมาหน่อยครับเจหันมาก่อน
โอ้ใหญ่มาก
เจ น้องเจ
เจถ่ายขยับมา
<laughs>
นี่คืออนาคอนดานะคะ
ยักษ์มาก
ยักษ์มากใหญ่บึ้มเลยบิ๊กบึ้มเลย
ดุมากพี่เจผมก็แตกอะ
บิ๊กบึ้มเลย
สำหรับตัวนี้คือ green anaconda นะครับอนาคอนดาเขียวนะสุดยอดงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราสามารถพบเห็นอนาคอนดาได้ทางทวีปอเมริกาใต้นะครับทั้งในป่าอเมซอนหรือแม่น้ำอเมซอนอนาคอนดานั้นจะออกลูกเป็นตัวนะครับจะออกลูกเป็นตัว นะจะไม่เหมือนกับงูเหลือมมันจะดูเหมือน
นี่นะคะ งูเหลือมขาว
ตัวเลย จริงแล้ว ตัวเดียว
งูเหลือมขาว
ต่อไปพี่
เจนี่น้องเจอย่างโหด
นี่ล้อนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่ แต่เนี่ยชอบเลี้ยงสวยจริง บราซิเลียน ดูลายมันเลย
นี่นะคะ ต่อไปเราจะไปดูการแสดงงูกัน ว้าว น้องเจจะพามาดูการแสดงงูเห่านะคะ นี่ตอนนี้เรามาดูการแสดงงูเห่านะคะ
เป็นงูที่มีสถิติการกัดคนตายได้มากที่สุด พิษของงูเห่าเป็นพิษที่ร้ายแรง สามารถทำลายระบบประสาท งูเห่าจะข่มขู่ศัตรูโดยการชูคอขึ้น แล้วแผ่แม่เบี้ย พร้อมเป่าลมทำให้เกิดเสียงขู่ดัง
เจเป็นไงของจริงนะ
และฉกไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว
เป็นไง น้องเจฟังเสียงว่ามันขู่ด้วยนะ ฟู่ฟู่เลยนะ
การแสดงนี้หมองูได้ใช้เวลาฝึกฝนอย่างเป็นเวลานาน มีอันตรายห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
เจได้ยินเสียงไหมลูก เห็นไหม โอ้เป็นไงน้องเจ โอ้ อุ้ย
ต่อไปหมองูจะทำการจูบงูนะคะ สามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะ
โอ้โห เป็นไงน้องเจ จูบด้วยอ่ะ มาแล้วนั่น ตัวโชว์จริงมาแล้ว
สามารถถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ
โอ้ มันย้อนแสงนะ อืม เนี่ยต่อไปเขาจะเป็นทำการรีดพิษงูนะคะ
สามารถรับชมได้เลยค่ะ สังเกตที่บริเวณข้างๆขอบแก้วนะคะ พิษของงูจะไหลอยู่ข้างๆขอบแก้ว
อืม
พิษของงูเห่าจะมีลักษณะเป็นน้ำใสๆนะคะ พิษของงูเห่าไม่สามารถทำลายผิวหนังได้ ถ้าหากไม่มีบาดแผล
โอ้น้องเจดูพิษสิเห็นไหม
ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้คือเขี้ยวของงูเห่าค่ะ เขี้ยวของงูเห่าจะอยู่บริเวณด้านหน้าของปากงูเห่า จะมีลักษณะแหลมคมคล้ายเข็มฉีดยา
อืม ใช่เขี้ยวมันแหลมมากเลยน้องเจเห็นไหม
สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะคะ
อืม
หมองูจะใช้ปากจับงูปล้องทองตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะคะ จับได้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้ตบมือตบมือน้องเจตบมือ อืม
สามารถถ่ายรูปไว้ได้เลยนะคะ
สุดเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนงูนะคะแต่เราจะรอรอบที่ บ่ายสอง บ่ายสองนะคะก็จะมีให้จับงูแล้วก็สัมผัสงูจริงๆเลย ไหนอันนี้ต้องมีงูตรงงูเหลือมจริงไง งูเหลือมจริงเลยนะคะตรงนี้ค่ะ
จับลูกบอลครับ
อันนี้เป็นงูอะไรคะ
งูหลามครับ
งูหลามเนาะ
เราจับเบา
งูหลามอันนี้จับได้นะน้องเจจับเบาๆนะลูก ถ่ายรูปไหมลูก
ๆถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายไหมโอ้ นี่ค่ะ
เจชอบเลย
นอนนิ่งมากเลย
นั่งนั่งเห็นไหม
ถ่ายไหม
ถ่ายได้เลย ดูดิ
เอาพันคอไหมถ่ายรูปไหมพันคอไหม
เอว
อย่างเงี้ย
พันเอว
พันเอว
พันเอวพันเอว
พันคอมันหนักพันเอวได้
พันคอให้น้องเจหักไปเลยเอาไหม พันตรงนี้ไงลูกเอาวางตรงนี้
พันเอวเฉย
วางตรงเอว
มาพี่เจพันเอวนั่งกับปลา มานั่งกับปลา
ให้ป๊าป๊าอ่ะให้ป๊าป๊าพันคออ่ะ
แล้วพันเอวนั่งกับพี่เจนี่ไงสองคน
มาเอาถุงมา
พี่เจมา
ให้พี่เขาทำให้
พี่ก็ทำ
นั่งลงนั่งลงน้องเจนั่งตรงโซฟาลูก
ปลาก็ได้ ไม่
เป็นไร
โอเคมา
นี่เขาจะพันเอวแล้ว
จะหนักหน่อย
โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห นี่นะคะ น้องเจจับหางไว้ลูก
พี่เจ ให้เดี๋ยวถอดแมสไหมเดี๋ยวถอดแมสนะ
ไม่ต้องถอดก็ได้
โอเคเอาละครับ
จับหัวไว้ นี่หนึ่งสองสามมองมา
มองมา
หนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคมองมา โอเค
มานี่แล้วพี่จับหัวแล้ว
ขอบคุณค่ะ ยืดหยุ่งไหม เป็นไงบ้างลูก
ชอบไหม
ยังไม่ยอมไม่ยอม ระวังนะลูกระวังนะ
เจอข้างนอกจับไม่ได้นะครับ
พี่เจ เดี๋ยวฟังคุณพี่เขาเห็นไหม
เจอข้างนอกจับไม่ได้
เห็นไหมค่ะถ้าไปเจอข้างนอกห้ามจับแบบนี้ไม่ได้นะ มันเป็นรู้สึกยังไงบ้างลูกมาขอจับหน่อยได้ไหม
ให้มาจับนะจ๊ะมา ต่อไปครับมามาจับแล้วครับ
ไม่เคยจับเลยนะคะ
เคยจับไหม แต่ผิวมันดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
อุ้ยทำไมมันนิ่มมาก
นิ่ม มาพี่เจมาหน่อย พี่เจมาหน่อย
อันนี้ถ้ากลิ่นอะไรก็ไม่มีผลต่อเขาใช่ไหมคะแบบ
ถ้าแบบว่ากลิ่นคาวพวกไก่
อ๋อ
ไก่หนูเป็ดหมาแมวมีกลิ่นสาบ
ถ้าเราจับมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีกลิ่นติดอ๋อ
ท้องน้องอยู่ไหนอะ
ท้องก็อยู่ตรงนี้ไงลูกลำตัวสุดยอดเลย
เจพี่เจมา ต้องไปหันมาเอาฟ้า
นิ่งมากเลย ดูนี่นะคะ ใกล้ชิดมากมาก
ตัวเล็กเกือบ
ห้ามปล่อยนะลูกห้ามปล่อยนะ
ถือแบมือแบบนี้ครับสองข้าง
อ่า
ว้าว
เจห้ามปล่อยนะลูก
โอเคไหม โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เขาแลบลิ้นเป็นการดมกลิ่นเฉยๆ
ไม่เป็นไร
หันมาหน่อยครับโอเค
อันนี้คืองูอะไรอะคะ
ตัวนี้บอลไพทอนครับ
บอลไพทอนอ๋อ
จะรัดแขนละ
ไม่รัดครับไม่รัด เป็นไงบ้างลูกโอ้ยจะหาน้องเจแล้วจะจุ๊บน้องเจเปล่า
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยมองหน้าเอ้ยไปแล้ว
เออเลยขึ้นคอเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างไม่ไหวไม่ไหวให้พี่เขาให้พี่เขา
อะไรพี่ก็
เอาคล้องคอก็ได้นะครับลองคล้องคอไหม
เรา ไงพี่เจ
คล้องคอแบบนี้
เฮ้ยก็ยืนก็ยืน
นี่ไงเจนี่ไงเจนี่เลย
คล้องคอแบบนี้
ของคอได้ของคอได้
ตัวเนี้ยเชื่องไม่กัดจริงๆตัวไหนที่กัดก็จะบอกว่ากัด
ไม่รัดไม่รัด
อ๋อเลยเชื่อง ถ้าอยู่บนนี้ได้ลูก
นี่อย่างนี้ลูกอย่างนี้เห็นไหม
นี่ไง
แล้วก็ทำมือเฉยๆเลย
เห็นไหม
เจสร้อยสร้อยสร้อย
เป็นไงเอาไหมเอาไหมเป็นสร้อยไงเป็นสร้อยคอ
ลองไหม
ไปดิ
สร้อยคอ
เจได้นะเจ
กลัวนะน้องเจกลัวเอาป๊าป๊าลองสิ
ให้คุณพ่อลองไหมคุณพ่อลองไหมให้คุณพ่อลองไหม
ตามมา ตาลองนะ โอเค
ครับเดี๋ยวถ้าคุณพ่อลองให้
น้องเจกลัวนะคะตอนนี้ให้คุณพ่อแล้วกัน
อ่า ป้าก่อนนะถ้าต่อไปค่อยตาพีเจนะ
งั้นป๊าแล้วก็คุณแม่ไหม
เย้ย
เจไม่จับคอไม่จับผมครับ
ห้ามจับหัวนะลูก ถอยออกมานิดนึง
นี่ไง
มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกว่ามันนิ่มดีอ่ะ
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่เลยครับเจ เดี๋ยว
โอ้โห
อยากเลี้ยงบ้าง
ดูนี่นะคะ
ถ้าพี่เจอยากเลี้ยงพี่ต้องเอาขึ้นคอก่อนแต่ปลาให้ได้ก่อน
โอ้โห
แตะนิดนึงก่อนก็ได้แตะดูว่าจั๊กจี้หรือเปล่า
อ่า
เอาไหมลองไหมลองไหม
อ่า ลองโอเคครับเดี๋ยวพี่ก็เอาให้ลงครับขอบคุณครับ
ยืนนิ่งๆเอามือเท้า
นี่อย่างนี้
แตะแบบนี้แตะแบบนี้ก่อนนะ
ยืนตรง ยืนตรง
อ่า
ดูว่าจั๊กจี้หรือเปล่า
ยืนตรง
อ๋อได้อยู่
แค่นี้เอง
ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ลองดิอ่ะถ้าอยากเลี้ยงถ้าพี่เจอยากเลี้ยงต้องเอาขึ้นคอก่อน
ถ้าอยากเลี้ยงต้องให้
อ่า
ลองนะ
ขึ้น
โอเค
ขอแตะอีกทีขอแตะอีกทีว่าพร้อมไหม
คอด้วยนะ เป็นไง
แค่นี้เอง
ลองดู
เทคนิคนะมีเทคนิคเดี๋ยวบอกเทคนิคให้ฟัง
ไหวไหมไหวไหม
เทคนิค เวลาถ่ายรูปกับงูคล้องคอนะ มองที่กล้องอย่างเดียว
อ๋อ
มองที่กล้องไว้นะไม่ต้องมองงูไม่ต้องสนใจงูเลย
<laughs>
มองที่กล้องไว้
อ่าปล่อยงูไปเลย
มองที่กล้องไว้มองที่กล้องมองที่กล้อง
มองหมามานี่ลูก
มองที่กล้องไว้มองหมาไว้ขอมือข้างหนึ่ง
โอ้โห
ขอมือข้างหนึ่ง
แค่นี้เลยแล้วก็มองที่กล้องมองที่กล้องอย่างเดียว
อ๋อ โอเคเออเท่อะ
เป็นไง
มองกล้อง
มองหมามานี่มองหมามานี่ เป็นไง โอ้โหอันนี้เลี้ยงได้แล้วเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอเคเลยนี่เลี้ยงได้แล้ว
เอ้ามาอยู่ตรงนี้แทนละ
เฮ้
แค่นี้เอง
อ๋อมันจะมาจูบพีเจอะสิเออ
ย เบาๆเบาๆครับเบาๆอันนี้ผ่านแล้วเนี่ยน้องเจเลี้ยงได้แล้วเนี่ยคล้องคอได้แล้วเอาให้พี่เขาให้พี่เขา
เดี๋ยวมาใช่ไหมยังไม่ได้คล้องใช่ไหม
อย่ามาเอามา
ขอบคุณครับด้วยลูก
โอ
ขอบคุณครั้บ
ยเจดูสีเทา
โอ้
อันนี้งูอันนี้งูสายพันธุ์ไหนคะ
ไหนลองจับดูสิอันนี้เป็น corn snake ครับ
อ๋อบ corn snake น้องเจ
corn snake
corn snake อ๋อ
corn
Corn snake ที่เราดูในตู้เมื่อกี้ไงลูกเนี่ย corn snake เลย
กัดไหม
ไม่กัดค่ะ
โอ้เหมือนเดิมเอาเจยืนเหมือนเดิมเจไม่มองมอง
เห็นไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ออยากจะ
จับเบาๆนะครับ
เบาๆนะอย่าจับโอ้แค่นี้ก็คล้องคอได้สิ
โอ้ย
โอ้ เอายังไงบ้าง
อ๋อ
มองกล้องพี่เจมองกล้อง
มองแบบฟ้า โอ้อยู่นิ่งเลยอ่ะ เห็นไหมอยู่นิ่งเลย
นี่มาเจ
เจมองแบบฟ้า
เจป้าอยู่นี่
เขามองหัวว่าจะไปหาเขา
อยากให้มันมองกล้อง
อ๋อ เขาไม่มอง อ่ะน้องมองกล้องหน่อย น้องไม่มองไงลูก
โอ้ ตัวเป็น
อ๋อ นี่ไงลูก มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
น่ารักเนาะ
อ๋อ
สรุปแล้วพี่เจว่าตัวนี้กับตัวนู้นเนี่ยไหนน่ารักกว่ากัน
ไอเคชอบตัวสีดำมากกว่า
อ๋อชอบสีดำมากกว่า
อ๋อไหน
คนตอนเล็กเคไม่กล้าเลี้ยง
มาขอจับหน่อยอ๋อนิ่มมากเลยนะลูก
หรอคนตัวเล็ก อันนี้มันโตได้แค่ไหน
โอ้
โตได้อีกเท่าอนาคอนด้า
โตได้อีกเขาบอกโตได้อีกแล้วเนี่ย
โอ้โห พี่เจเป็นเจ้าพ่องูไปแล้ว
เป็นไง รู้สึกไงบ้าง เป็นไงล่ะ
เจว่ามันน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวแล้ว
โอเคไหม วางยัง
เอาใส่กระเป๋าไปโรงเรียน
วางยัง วางยังครับ
เอาคืนที่ครับ โอ้
โอ้โห
นะครับได้หรอ
โอ้ คัพเค้กนะคะ คัพเค้กก็เป็นงู น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมคาเฟ่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็แต่หนูเขาได้จับงูด้วย
สนุก ได้จับงูด้วย ได้จับงูหลายชนิดเลยนะคะ
งูบอไททอนงูคอนตาเน็ก
งูหลามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ได้สัมผัสของจริงเลยนะคะ
ใช่
แต่มันใช่
ตัวเป็นๆเลย
อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ PJ Family on Tour ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย